สาย LAN ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้จริง ๆ แล้วมีหลายประเภทและแต่ละแบบต่างกันยังไง ทำไมบางสายถึงเร็วกว่าสายอื่น และเราควรจะเลือกใช้สายไหนถึงจะดีที่สุด วันนี้เราจะพาคุณมาเจาะลึกถึงสาย LAN ทั้ง Cat ห้า อี Cat หก และ Cat เจ็ด ภายใน หนึ่ง นาทีเลือกสายไหนให้เหมาะกับงาน เริ่มกันที่ Cat ห้า อี ครับ สายนี้รองรับความเร็วสูงสุดที่ หนึ่ง Gigabits per second และความถี่สูงสุด ร้อย เมกะเฮิรตซ์จึงเหมาะกับการใช้งานทั่วไป แต่ไม่เน้นความเร็วสูง ส่วน Cat หก รองรับความเร็วได้ถึง สิบ Gigabits per second ในระยะไม่เกิน ห้าสิบห้า เมตร ความถี่สูงสุด สองร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ถึง หกร้อย เมกะเฮิรตซ์เหมาะกับการใช้งานที่ต้องการความเสถียรและความเร็วสูงขึ้น และสุดท้าย Cat เจ็ด มีการหุ้มฟอยล์พิเศษลดสัญญาณรบกวนได้ดี รองรับความเร็ว สิบ Gigabits per second ความถี่สูงสุด หกร้อย เมกะเฮิรตซ์ใช้ในงานที่มีความต้องการประสิทธิภาพสูงสุด สรุปง่ายๆ คือ Cat ห้า อี เน้นประหยัด Cat หก คุ้มค่า และ Cat เจ็ด สำหรับงานที่ต้องการความเสถียรและประสิทธิภาพสูงสุดครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง iTech RD